ต้องบอกทุกคนนะครับว่าปกติเรื่องของปัญหาใต้ตาดำเนี่ยหลักๆปัญหามีอยู่ 3 อย่าง อันที่ 1 เกิดจากเม็ดสีที่เป็นเมลานินนะครับ อย่างเช่นว่าบางทีเราโดนแดดหรือว่าเรื่องของตาคล้ำจากการขยี้ตานะครับ หรือบางทีไปใช้อะไรที่มันระคายเคืองรอบตา
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของกรรมพันธุ์ที่ตาดำนะครับ
อา
แบบเนี้ยเลเซอร์ช่วยนะครับ สาเหตุอันที่ 2 เกิดขึ้นจากเรื่องของเส้นเลือดรอบตาเยอะๆนะครับ อย่างเช่นบางคนแบบอดหลับอดนอนนะฮะ พอไม่ค่อยนอนอ่ะบางทีเส้นเลือดมันก็ขยายอ่ะมันก็ค้างดูเหมือนเป็นเงาเงาอาจจะต้องใช้เป็นพวกเลเซอร์ที่มันยิงทำให้เส้นเลือดหดตัว
อืม อาค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้ดีกว่า แต่สาเหตุอันที่ 3 เกิดขึ้นจากตาโบ ตาโบคือบางทีผอมลงอายุเยอะขึ้นนะฮะเบ้าตาลึก
อืม
พวกนี้อาจจะต้องใช้เรื่องของการเติมเต็มใต้ตาให้เต็มขึ้น
ค่ะ
ก็จะช่วยเรื่องใต้ตาคล้ำนะครับ
ค่ะ
ของเคสคุณแหนเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นผลกันค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เราคุยกันตั้งแต่แรกก็คือของคุณแหนมีปัญหาตรงนี้ที่เกิดจากเม็ดสีเมลานิน
ค่ะ
อันนี้จริง PicoSure เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลย
ค่ะ